บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฏหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับพบกับผมทนายมูฮัมหมัดถูกเหมาะครับเอาวันนี้นะครับมาคุยกันอยู่เรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การซื้อขายนะครับการซื้อขายมันมีเรื่องอย่างนี้ สมมตินะ <coughs> เอายกตัวอย่างชื่อ A แล้วกันนาย A แล้วกันไม่รู้จะยกอะไร นาย A เนี่ยนะครับก็จะไปซื้อรถมาจาก นาย B นะ โดยตกลงกันว่านะครับนาย B เนี่ย จะต้อง ไปทำสีจะต้องไปทำสีรถแบบพิเศษให้ก่อนให้นาย A ก่อน นะครับ นะครับ จะต้องไปทำสีรถเสียก่อนทีนี้นาย B ก็บอกว่าได้เดี๋ยวเอาไปให้ อู่ทำอู่สีทำนะครับเดี๋ยวเอาไปให้อู่สีทำนะครับ แล้วถ้ามุดทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะเอารถเนี่ยมาส่งมอบให้กับนาย A นะครับ แล้วคนที่จ่ายเงินค่าทำสีเนี่ยก็คือนาย B เข้าใจไหม นาย B เนี่ยก็จะต้องเป็นคนจ่ายค่าทำสีนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับพอ อู่สีเนี่ยเขาทำรถเสร็จเขาก็จะต้องส่งมอบถูกไหมเขาจะต้องส่งมอบรถย้อนกลับ ส่งมอบให้นาย B นาย B ก็จะจ่ายเงินค่าทำสีแล้วก็นาย B ก็จะเอารถไปส่งให้นาย A นาย A ก็จะจ่ายเงินค่ารถแล้วบวกค่าทำสีอะไรก็ว่าไปมันก็ส่งมอบย้อนกลับทีนี้นะครับพอรถเสร็จแล้วปุ๊บอู่ก็แจ้งมาที่นาย B บอกเอ้ยพี่ B รถเสร็จแล้วพี่มาเอาได้เลย นะครับนาย B ก็บอกว่าโอเคงั้นก็ เดี๋ยว ก็นัดวันนู่นนี่นั่นพอถึงวันปุ๊บก็ไม่เอาเงินมาพอไม่เอาเงินมาปุ๊บ นาย A ซึ่งเป็นเจ้าคนที่จะซื้อรถเขาก็เสียหายดิเขาไม่ได้ใช้รถเขาก็ถามไปเลยบอกอ้าวไอ้บี ทำไมไม่เอารถมาให้อ๋อรถทำสียังไม่ได้จ่ายตังค์ เฮ้ยเองต้องจ่ายมาถึงไอ้บีเนี่ยต้องจ่ายอู่สีสินู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะอันนี้นาย A เขาก็ ทวงไปที่อู่สีเองเลยบอกเฮ้ยอู่สีเองต้องเอารถมาให้นะ ไอ้อู่สีบอกไม่ได้เพราะว่าไอ้บีเนี่ยยังไม่ได้จ่ายตังค์ผมนึกออกไหมไอ้บีเนี่ยยังไม่ได้จ่ายตังค์ผมเพราะนั้นพี่ยังได้รถไม่ได้จนกว่าไอ้บีเนี่ยจะจ่ายตังค์ผมโอ้นายเอก็แบบโมโหดิโมโหอู่ด้วย ไม่ยอมให้รถและนายเอก็ไม่ยอมควักตังค์ให้ด้วยนะเพราะว่าเป็นสัญญาแล้วว่า คืออู่ไอ้นายบีเนี่ยจะต้องรับผิดชอบเรื่องค่าสีรถซะก่อนแล้วก็เดี๋ยวนายเอเนี่ยจะจ่ายให้ เขาเรียกอะไรทุกบาททุกสตางค์เป็นขั้นตอนสุดท้ายไอ้บีก็ไม่ยอมจ่าย ผลปรากฏว่านายเอก็ จะมาคือพูดง่ายว่ามาแบบเอ๊ะจะแจ้งความได้ไหม ข้อหายักยอกทรัพย์นะครับเพราะว่าถือว่าเนี่ยเห็นไหม ตัวเองเนี่ยนะจริงๆจะต้องได้รถแต่ว่าอู่สีเนี่ยไม่ยอมเอารถมาให้นะครับถือว่ายักยอกทรัพย์ไหมถือว่าเบียดบังเอาทรัพย์ไปเป็นของตัวเองไหม ก็ตอบไปเลยนะครับว่าไม่ได้เพราะอะไรเพราะหนึ่งนะครับนาย A ยังไม่ได้เป็นเจ้าของรถ ยังไม่ได้เป็นเจ้าของรถ รถคันนี้นะครับยังไม่ได้เป็นตกเป็นกรรมสิทธิ์ของนาย A เพราะฉะนั้นนาย A เนี่ยไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหายไม่สามารถไปแจ้งความเอาผิดกับอู่สีในข้อหาที่ไม่คืนรถหรือว่าไม่ส่งมอบรถให้เนี่ยนะครับอันที่สองนะครับ อันนี้ไปแล้วนะว่าอาญาไม่ได้แล้วนะหนึ่งนะอันที่สองต้องมาถามว่าโอเคนายบีเนี่ยต้องจ่ายค่าสีอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้มันมีกฎหมายแพ่งนะครับเขาเรียกว่าสิทธิยึดหน่วงก็คือว่ากรณีเนี้ยนะครับ อู่สีเนี่ยนะครับ มีสิทธิยึดหน่วงรถคันนี้ไว้จนกว่าจะได้รับชำระค่าทำสีจากนายบี เห็นไหมเห็นไหม ได้เลยคือยึดไว้ได้เลยจนกว่าเองจะเอาเงินมาให้ข้าถึงจะส่งมอบรถให้นะครับถ้านายบีจ่ายเมื่อไหร่ก็จะส่งมอบรถให้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคดีนี้ไม่สามารถแจ้งความเป็นคดีอาญาได้เหตุผลก็บอกไปแล้วอันที่สองอู่รถมีสิทธิยึดรถไว้จนกว่าจะได้รับชำระหนี้ค่าซ่อมรถนะครับแต่ว่าทางแก้ในคดีนี้ก็คือว่านั่นแหละก็คือนาย A เนี่ยก็ต้องไปเร่งรัดกับนาย B ว่าเอ้ยเองต้องเอาเงินไปจ่ายนะครับหรือนาย A จะเอาเงินไปจ่ายให้อู่รถก่อนนะครับนาย A เนี่ยจะต้องเอาเงินไปจ่ายให้อู่รถก่อน แล้วค่อยมาฟ้องเรียกค่าทำสีเนี่ยจากนาย B นึกออกไหมงงไหม อย่างงงแล้วกัน <laughs> จริงๆมันคือคำถามที่ ท่านผู้ฟังเนี่ยก็ถามมาท่านผู้ชมเนี่ยถามมาเจอกันแล้วก็ถามกันผมก็พยายามเอามา เรียบเรียงเป็นเรื่องเป็นนิทานเป็นอะไรแบบเนี้ยนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับคือ <laughs> ไม่รู้จะงงหรือเปล่านะอย่างงงแล้วกันอย่าง <laughs> นะทำแล้วพยายามเข้าใจหน่อยนะครับอ่ะนะครับก็นะน่าจะหวังว่าน่าจะเข้าใจนะอินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์